จังหวัดเชียงใหม่ จัดพิธีวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมสภาชั้นสององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นำรองผู้ว่าราชการจังหวัดข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนารายณ์ มหาราช โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้วางพวงมาลาถวายราชสักการะในนามของประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ ทุกหมู่เหล่า และนำผู้เข้าร่วมพิธีอ่านคำกล่าวสดุดีเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเบื้องหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์อย่างพร้อมเพรียง สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ ยี่สิบเจ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยาทรงสร้างความรุ่งเรือง และความยิ่งใหญ่ ให้แก่กรุงศรีอยุธยาในด้านต่างๆไว้ นานาประการทั้งในด้านการทรงเป็นกษัตริย์นักรบผู้กล้าหาญทรงปกครองอาณาราชด้วยทศพิธราชธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวกับการเจริญ สัมพันธไมตรีกับต่างประเทศทรงเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียว ในบูรพาประเทศที่เป็นมิตร และสนิทสนมกับชาวยุโรปที่ต่างมุ่งหวังครอบครองอาณาจักรสยาม และด้วยพระปรีชาญาณได้ทรงตัดสิน พระทัยเลือกเจริญสัมพันธไมตรีอย่างแน่นแฟ้นกับประเทศฝรั่งเศส เพื่อถ่วงดุลอำนาจกับประเทศฮอลันดาแม้ว่าการคบค้าสมาคมกับฝรั่งเศส เปรียบเสมือนมีเสือปะจระเข้ก็ทรงเลือก เพราะได้ทรงตระหนักดีว่าพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ทรงมีเจตนาชักชวนให้เข้ารีต ดังนั้นด้วยพระปรีชาญาณอันสูงส่ง จึงได้ดำเนินการทางการทูตด้วยความละเอียดสุขุมรอบคอบทรงจัดให้มีการแลกเปลี่ยนทูตทรงขอเวลาศึกษาไตร่ตรองหลักคำสอนของคริสตศาสนาให้ถ่องแท้เสียก่อนนับได้ว่าทรงบรรลุจุดสูงสุดของการทูตไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งผลแห่งการกระชับสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆ ในยุโรปเป็นผลให้เกิดการรับเอาอารยธรรมเข้ามาในประเทศยังความเจริญในด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์ การค้าและสถาปัตยกรรมแก่สยามประเทศ